สวัสดีกันด้วยครับอยู่กับผม mr.dadyjeen วันนี้มาจะวันนี้จะมา cast เกมเอ้ยไม่ใช่ cast เกม cast channel เอ้ยไม่ใช่ cast channel เฮ้ยรีวิวโปรโมทเออโปรโมท channel ครับกับผมอยู่กับผม mr.dadyjeen เราจะมาโปรโมท channel โปรโมท channel โปรโมท channel folkmatt gamer กันนะครับผมมา folkmatt gamer เนี่ยเป็น channel ที่ดีมากครับผม เขาเป็น channel ที่อ่าโปรโมทให้ผมก่อนผมก็จะโปรโมทให้เขากลับมาครับผม folkmatt gamer นี่ทำเกี่ยวกับเอ่อแค่ทับแคร์นะผมเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเอ่อเกมต่างๆครับผม เมื่อก่อนเขาใส่หน้ากากแต่ตอนนี้ครบยี่สิบ sub แล้วก็ขอดีใจด้วยนะครับผมอ่าแล้วเขาก็ให้ของขวัญผมมาด้วยเป็นไงล่ะอ่า ก็ขอบคุณสำหรับของขวัญคือกล่องดินสอครับผม ถึงมันจะเป็นแค่กล่องดินสอแต่มันก็คือ ความแต่มันแต่มันก็คือขวัญกำลังใจครับผม แล้วผมก็เปลี่ยนจากกระเป๋าดินสอปกติของผมมาเป็นของนี่เลยครับอ่านี่ครับอินเด็กแรกเขาจะทำคลิปอันดับอะไรเงี้ยผมนะครับนี่เขาจะเล่น cast เขาจะมี cast อ่า จี ที เอ นะครับผม แคปแคสนี่บ่อยมากครับผมเล่นเพลงครับอันนี้อ่านคอมเมนต์นะผม แล้วก็เปิดหน้าจริงยี่สิบ sub เปิดเป็นหน้าจริงครับผมแคปแคนมาครับบ้างเนี่ยเปิดช่องไม้แล้วรอทำแล้วตอบ นี่ครับผม คลิปนี้เห็นปะ mr.dadyjeen channel ผมโอ้ช่วยกันติดตามนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปผมติดตามเขาได้เลยครับผมเพราะชื่อเขาพิมพ์ค่อนข้างยากครับผมเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ติดตามให้เลย ลิงก์ channel เขาให้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยล่ะนะครับผมโอเคขอจบการอันนี้อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับผมคลิปนะโอ้โหหนึ่งนาทีเองครับผมแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นถือว่าอย่างนี้คุณก็รู้จักแล้วแล้วคุณก็เข้าไปดูเองบ้างผมไม่อยากบอกหมดเพราะว่าถ้าผมบอกหมดปุ๊บคุณรู้แล้วคุณรู้แล้วอ๋อผมไม่อยากรู้แล้วรู้แล้วไปไปดูช่องอื่นก็อ่ะไม่ดีครับผมอ่ะเออแค่นี้บอกอยากรู้อื่นไปถาม ผมจะใส่ลิงก์ Facebook และลิงก์เอาลิงก์เอาลิงก์เขาอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมแล้วขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์คลิปผม และอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์คลิปเขาด้วยนะครับผม ดูเขาด้วยนะ โอเค